สวัสดีครับ วันนี้มาพิสูจน์ทำไมเส้นตรงที่ขนานกันต้องมีความชันเท่ากัน ในส่วนนี้เราจะสามารถแบ่งได้เป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกถ้า เส้นตรง ขนานกัน แล้วจะมีความชัน เท่ากัน และข้อที่สอง ถ้า ความชันเท่ากัน แล้ว เส้นตรง จะขนานกัน มาดู ข้อแรกกันก่อนนะครับ ถ้าเส้นตรงขนานกันแล้วความชันเท่ากัน เราจะสร้างเส้นตรงสองเส้นก่อนนะครับ โดยเราจะให้เส้นตรงสองเส้นเนี่ยขนานกัน อ่า โอเค อ่า สมมติว่าเส้นตรงทั้งสองเส้นเท่ากัน อ่า สมมติ เส้นตรงเราจะกำหนดให้เป็นเส้นตรง N กับ N นะครับ เส้นตรง N ขนานกับเส้นตรง M อ่า ต่อมาเราจะสร้าง เส้นตรงอีกหนึ่งเส้นให้ขนานกับแกน x นะครับ ประมาณนี้ และเราจะเราจะสร้าง เส้นตั้งฉาก กับ ให้ตัดกับเส้นตรงสองเส้นและตัดกับเส้นแกน x ที่เราสร้างขึ้นมา เราจะให้จุดนี้เป็นจุด A และจุดนี้เป็นจุด B จุดนี้เป็นจุด C จุดนี้เป็นจุด D และจุดนี้เป็นจุด E อ่า ซึ่งเราจะได้ว่า จากที่เห็นเนี่ยคือ สามเหลี่ยม บี ซี ดี เนื่องจากเส้นตรงสองเส้นเนี่ยขนานกันนะ เราก็จะรู้ว่า สามเหลี่ยม บี ซี ดี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ซี อี อ่า ซึ่ง จากสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ จะได้ว่า ซี ดี หารด้วย ซี บี เท่ากับ ซี อี หารด้วย ซี เอ นะครับ ซึ่งอัตราส่วนเนี่ย ซี ดี หารด้วย ซี บี ก็คือความชันของเส้นตรง N นะครับ ก็คือความชันก็คือความชันส่วนความชันนะครับ M ก็คือ delta Y หารด้วย delta X นะครับ ซึ่งก็รู้ว่า ซี ดี หารด้วย ซี บี เนี่ยเราจะรู้ว่าความชันของของเราจะให้ เอ็ม หนึ่ง เป็นความชันของ M นะครับ เป็นความชันของ ของ M และ เอ็ม สอง เป็นความชันของ N ซี ดี หารด้วย ซี บี ก็คือความชันของ M และ ซี อี หารด้วย ซี เอ ก็คือความชันของ N นะครับ ได้แล้วครับ ถ้าเส้นตรงขนานกัน ถ้ามันขนานกัน แล้วความชันก็จะเท่ากัน อ่ะ มาดูข้อสองนะครับ ถ้าความชันเท่ากันแล้วเส้นตรงจะขนานกัน อ่ะ ถ้าเรากำหนดเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกัน ถ้าเราไม่กำหนดไม่ขนานกัน แน่นอนว่าจะต้องมีจุดตัดอย่างน้อยหนึ่งจุด ซึ่งเราจะให้จุดตัดนั่นน่ะ คือจุดนี้ และเราจะสร้างแกนแกน x ขึ้นมา มา มาตัดกับจุด จุดตัดที่เราได้มา อืม อันนี้ถ้าความชันเท่ากันก็คือเราจะให้ เอ็ม หนึ่ง เป็นความชันของเส้นแรกและ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง นะ อันนี้เป็นของ N และ M เส้นตรง N และเส้นตรง M อืม ถ้าเราสมมุติเส้นตรงเส้นตรง N ไม่ขนานไม่ขนานกับเส้นตรง M เส้นตรง M จะได้ว่าจะได้ว่ามีจุดตัดหนึ่งจุดนะครับ จุดตัดหนึ่งจุด ซึ่ง จุดตัดเนี่ย เนื่องจาก เอ็ม หนึ่ง ความชันของ หนึ่งเท่ากับความชันของอีกเส้น เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง จะรู้ว่ามุมที่กระทำกับที่แกน x แหละจะต้องเท่ากัน มุม ที่เกิดจะต้อง เท่ากัน เท่ากัน แต่ มุมที่เกิดไม่เท่ากันที่เกิด ไม่เท่ากัน ดังนั้น สรุปได้ว่าเส้นตรง N เนี่ย ขนานกับเส้นตรง M นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเส้นตรงที่ขนานกันต้องมีความชันเท่ากันนะครับ ขอบคุณครับ